กราบสวัสดี เอฟ ซี เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับ ต่อเนื่องจากคลิป อี พี ที่ผ่านมานะครับที่งานประกวด จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองครับก็ ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับคือ หลวงพ่อเงินที่ผมทำคลิปในวันนั้นนะครับคือก็หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ครับพอดีวันอาทิตย์ก็งานประกวดใหญ่ก็ส่ง ประกวดก็ ติดรางวัลงานประกวดงานใหญ่มานะครับ ก็วันนี้ก็ มีพระเครื่องมานำเสนอ ก็ในงานประกวดนะครับ นะครับได้พระมาเพิ่มเติมอีก เล็กน้อยนะครับ นี่ครับ แต่ว่ามา ชมคลิปนะชม องค์ที่ ได้ในคลิปที่ อี พี หกสิบเจ็ด งานประกวด อู่ทองครับองค์นี้ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสีชัยฮะที่ในวันนั้นผมทำคลิป ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าพระ จะติดหนึ่งในสี่ของงานนะครับ เป็นพระที่ฟอร์มสวย พระฟอร์มสวย สภาพฟอร์มสวยระดับแชมป์นะระดับแชมป์แชมป์คือที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ครับ แชมป์ที่หนึ่งก็อาจจะสวยหน่อย เป็นพระยอดนิยมครับหลวงพ่อเงิน พระเครื่องกิจิเมืองพิจิตรนะนี่ครับตรงนี้ก็ ติดรางวัลงานใหญ่ ที่อำเภออู่ทองฮะ นี่ครับงานใหญ่ล่าสุดครับที่สุพรรณบุรี เป็นพระค่อนข้างจะ ฟอร์มสวยครับ ฟอร์มสวย เก่าดูง่าย พอแท้แล้วดูง่ายครับพอไม่ใช่ขออภัยพอติดรางวัลก็ดูง่ายครับนี่พอติดรางวัลก็ดูง่ายจริงๆก็เป็นพระที่ดูง่ายอยู่แล้วครับ เป็นพระที่น่าส่องครับ เป็นพระที่มีเสน่ห์นะครับ เป็นพระหลักล้าน ราคาพุทธคุณหลักล้านครับเนี่ย เป็นพระฟอร์มสวยน่ารักครับ เอฟ ซี นี่ครับ ฟอร์มสวยน่ารัก ครับผมเป็นพระที่เข้าใจ เข้าใจง่ายครับติดโจทย์เข้าใจง่ายพระสวย อ่าครับผม เนี่ยครับสองที่ ใต้ฐานองค์พระก็มีรอยเนอะๆรอยเนอะๆพระสวยครับ ก็ ฟอร์มสวยน่ารักครับ อ่าครับผมเป็นพระที่ นี่ครับเนื้อหาเข้มข้นครับ เนื้อหาจัดๆนะเนื้อหาจัดๆฟอร์มสวยนะครับนี่ครับ ก็เป็นอีกนะ องค์หนึ่งที่นำเสนอ เอฟ ซี ครับ เกือบปล่อยถูกๆไปแล้วครับ เอฟ ซี องค์นี้ครับผมวันนี้ก็ นี่ครับเป็นพระ ยอดนิยม ครับผม จากมือเล็กๆคนหนึ่งครับนี่ครับ เอฟ ซี สนใจก็สอบถาม add ไลน์อ่า add ไลน์เข้ามาสอบถามราคากันได้ครับ เอฟ ซี เป็นพระที่ ได้มาล่าสุดครับ เป็นพระที่ได้มาล่าสุด ก็ อีกองค์ในวันนั้นก็ ที่ผมเดินในสนามได้มานะครับ ก็เป็นพระ เนื้อผงยอดนิยมฮะองค์นี้ นี่ครับ เป็นพระเนื้อผงยอดนิยม พิมพ์เกียรติโบตูมฮะ เป็นบางขุนพรหม ชิ้นท่อนบนครับนี่ท่อนบน เนื้อหาจัดๆฮะ เนื้อหาจัดๆหนึบๆ นี่ครับเนื้อข้างหน้า และข้างหลังก็ แก่ผงพุทธคุณฮะเนื้อหนึบๆจัด ข้างหน้าเดี๋ยวดูข้างหน้าครับนี่ฮะ เนื้อหานี้เป็นพระฟอร์ม ซึ้งดูง่ายครับฟอร์มซึ้งดูง่าย เป็นพระที่น่า น่าใช้น่าศึกษา ต่อยอดพระองค์สมบูรณ์ได้เลยครับ องค์นี้ฟอร์มล่ำหนาล่ำ องค์ประกอบนี้ ฟอร์มล่ำหนึบซึ้ง นวล หนึบสารพัดนะ ที่จะกล่าวครับคือพระฟอร์มที่ได้หนา สมบูรณ์ฟอร์มหนาสมบูรณ์เป็นพระที่ เอาไว้เป็นองค์ครูได้เลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลองตี ตีกล้องให้ดูครับ ครับศึกษาร่วมกันก็ว่ากันไปครับ แท้แบบผมครับแต่ถ้าติดรางวัลก็แท้แบบกรรมการได้ อุ้ย หาเลนไม่เจอ อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอไหม หาโฟกัสไม่เจอ เอฟ ซี ครับนี่ฮะมาแล้ว นี่ครับผมข้างหน้า หนึบ เนื้อหนึบเนื้อจัดๆนะฮะนี่ครับ องค์นี้ฟอร์มล่ำสมบูรณ์ฮะ ฟอร์มล่ำสมบูรณ์ พระ หนาๆ เอฟ ซี ได้มาใหม่ๆนะฮะองค์นี้ นี่เดี๋ยวซูมโฟกัสให้ดูฮะ นี่ครับช่วงหน้าอกหนึบๆอย่างนี้นะ หนึบๆฟอร์มล่ำหนึบๆแห้งๆพระมีน้ำหนักครับพระมีน้ำหนัก พระสมบูรณ์พระฟอร์มมีน้ำหนัก ต่อไปก็ได้อีกชิ้นหนึ่งครับนี่อีกชิ้นหนึ่ง เป็นพิมพ์สมกอขนมเปี๊ยะใดวันนั้นเลยฮะนี่ นี่ก็ข้างหน้าองค์พระฮะ ผิวลามีลา เดิมๆผิวเดิมๆนี่ก็ได้ผิวเดิมฮะ ก็เทาะบินเก่าฮะนี่ เทาะบินเก่า ฟอร์มก็ นี่ฮะนี่สองดูลาฮะช่วงที่หักเก่าฮะ นี่ครับนี่ครับจุดที่หักเก่า ดู ดูองค์ประกอบภาพรวมแล้วกันฮะ นี่ครับดูข้างหน้าฟอร์มข้างหน้ายังน่ารักฮะเพราะเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะ นี่ฮะช่วงข้างหน้า ดูองค์ประกอบข้างหลังครับนี่ พระนาครับ ได้มาในวันนั้นนะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยก็คือ นี่ฮะนี่หยิบให้ดูหน่อยคือ พระ พิมพ์ก้างปลาหลวงปู่ภูฮะนี่พิมพ์ก้างปลาหลวงปู่ภู พระเนื้อองค์ประกอบเหมือนบางคนพรมฮะ มวลสารซึ้งๆฮะ เนิบๆดูข้างหลังก็นี่ฮะ พระนี้ไม่ได้ผ่านขั้นใช้ก็คือ ส่องแล้วจะ ดูองค์ประกอบ สภาพของพระเนื้อผงโดยรวมฮะคือพระไม่ได้ใช้ก็คือ ไม่ได้แก่ แก่น้ำมันเพราะว่าไม่ได้ใช้เพราะว่าตากแดด พระผ่าน ไม่ไปที่ผ่านการใช้นี่พระไม่มีความซึ้ง ของเหงื่อนะเหงื่อสัมผัสเหงื่อก็จะมีความซึ้ง พระข้างๆก็จะเป็น เนี่ยรอยตัด รอยตัด เนิบเนิบเนิบนะฮะ บางองค์ก็มีสองขอบบางองค์ก็เป็น ขอบตัดแบบกระบอกครับ นี่ ปึ๊บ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  นี่ฮะวันนั้น ได้มาก็กะว่าจะส่งมาเงินแต่ว่าพระ กลัวส่งไปกลัว จะแพ้องค์ที่สวยๆเลยไม่ได้ส่ง ไว้แฝนใช้ให้หนึบๆมันค่อยส่งครับนี่ค่อยส่ง ค่อยไปส่งงานเล็กก็ได้ครับ หนึบๆพระองค์นี้อีกองค์หนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งที่มีคน มีลูกค้า เอฟ ซี ทักมาสนใจอยากได้อยากได้ อันนี้เป็นพิมพ์อกคุดนะฮะบางพรมกุเก่า สภาพนี่สภาพยังเห็นรอยอกคุดอยู่ เห็นข้อโครงโคนแขนอยู่ครับ เพราะว่าปันพระที่ ไม่ดูองค์ครู แต่สภาพก็ครึ่งองค์ครึ่งองค์ท่อนบนนะ อันนี้แก่ผงเป็นพระ องค์ประกอบแบบแก่ผง แก่ผงนะละเอียดไปเลย แต่พอใช้โดนสัมผัสมากๆก็จะมีความหนึบ ให้ดูกล้องหน่อย โฟกัสหน่อย จะเห็นว่า จื้อประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ลงโฟกัสไปก็ คล้ายๆวัดพับนะนี่ ช่วงหน้าอก คล้ายๆวัดพับนะบางคนผมพิมพ์อกคุดนะฮะองค์นี้ หนึบๆฮะ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆนะคลิปสั้นๆเอาแค่นี้ก่อนครับเพราะว่า จะมาดู ฟอร์ม หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับนี่ครับ นี่ครับเผื่อว่า เอฟ ซี อยากได้เป็นของขวัญปีใหม่ก็ สอบถาม แอดไลน์สอบถามราคากันได้ครับ ที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ครับผมเวียงห้วยแถลงครับ พร้อมบริการให้ เอฟ ซี นะครับก็ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็ เอาระยะสั้นๆแค่นี้ก่อนครับ อยากดูพระองค์ไหนที่วางหน้าแป้นก็ แอดไลน์มาสอบถามราคากันได้ครับ เผื่อ เอฟ ซี สนใจ ก็มีหลายองค์กัน ก็ไว้ทำคลิปในคราวต่อไปแล้วกันครับ ก็จะมี ได้มาใหม่นะครับ นี่ก็ได้มาใหม่ครับเป็นพระสภาพใช้ ทุกองค์พร้อมหน้าตักนี้ได้มาใหม่ๆวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าอี ขอกล่าวคำว่าทิ้งท้ายสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็ รอดูคลิปต่อไปครับเพราะวันนี้เดี๋ยวจะไป ทำบุญกันครับวันนี้เป็น คล้ายวันเกิดผม เดี๋ยวจะไปหาทำบุญ ครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า เอฟ ซี ทุกท่านช่วงเที่ยงเที่ยง สวัสดีครับ